สวัสดีครับพี่น้อง ผมน้าโยครับ จากช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ บรรยากาศยามบ่ายๆของวันพฤหัสครับพี่น้อง มื้อนี้น้าโยมาอยู่ฟาร์มใหญ่ครับพี่น้อง เอาหญ้าไปให้งัวคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับเป็นหญ้าแพงโกลาครับ ซึ่งน้าโยปลูกอยู่นี่ประมาณ 5 ไร่ครับ แบ่งเป็นแพงโกลาประมาณ 3 ไร่ครับ หญ้าในอีก 2 ไร่ครับพี่น้อง กับบรรยากาศนาน้าโยทางวังหินเนาะ ในส่วนที่เป็นที่นาครับ กับส่วนที่เป็นโพนปลูกหญ้าครับพี่น้อง ก็สิมีคอกเฟืองเฮ็ดไว้อยู่ครับ โดดๆอยู่ครับนี่ ห่างจากเถียงนาพุ้นครับ ไกลเติบครับพี่น้อง พู้นแนมเห็นใกล้ๆพุ้นครับ บริเวณรอบๆนี่ก็เป็นที่นาครับพี่น้อง ซึ่งผมให้ลุงเพิ่นหว่านครับ ผมบ่ได้เฮ็ดนาอยู่นี่ประมาณเกือบ 10 ปีแล้วครับ ผมปลูกแต่หญ้า เพิ่นว่าแล้วบ่ออกครับ บริเวณข้างเคียงนี่ออกหมด แต่ลุงลาวหว่านบ่ออก ฝนตกห่ำครับ นี่เราก็มันแล้ง ลุงก็เลยต่อไดครับ มาสูบออกแล้วก็หว่านใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างมาถึงเถียงเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ก่อนมันมีโพนหลายแฮงครับพี่น้องนี่ โพนน้อยๆนะครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อย พ่อเราเลิกโรงเรียนมาแล้วก็พาผมมาขุดโพนเลยครับ แต่ก่อนบ่มีรถแมคโคร นี่ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง ซึ่งพ่อผมป๋าผมลาวก็ ลาวตายไปแต่ปี 52 แล้วครับ แม่ผมลาวก็ ลาวตายจาก ห่างจากพ่อ 2 อาทิตย์ครับพี่น้อง นี่ครับ ไฮ่นาครับพี่น้อง พ่อกับแม่ลาวสิเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันแต่คนละ พ.ศ. ครับพี่น้อง ลาวก็เลยไปพร้อมกันเลยครับ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แฮงครับของน้าโยครับพี่น้อง นี่ครับคอกเฟืองครับ เพิ่งย้ายมาจากทางฮั้วคาวบอยครับ ปีนั้นครับ ปีเดียวพายุเอาหลังคาออกสามเทื่อครับพี่น้อง ก็เลยย้ายจากพุ่นมาอยู่หม่องนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดบาปน้าโยแฮงครับ ปีเดียวเอาลมเอาหลังคาออกสามเทื่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหญ้าเนาะ งามๆ นี่ครับพี่น้อง หญ้าเพงโกลางามแฮงครับ นี่เป็นหญ้าในครับ เพิ่งตัดมันกำลังป่งครับ ย่าของหญิงเพิ่นถามผมอยู่ว่าน่ะ เพิ่นอยากปลูกหญ้าในหญ้าเพงโกลาอยู่แล้ววะ แนะนำให้ลาวปลูกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนนี้ตัดบ่ทันได้ป่งอยู่ครับ พี่น้องเห็นบ่ ฮ่มสำสานั่นครับ เห็ดปวกออกดีแฮงเลยครับ เดี๋ยวปีใหม่ก็เห็ดปวกออกสิถ่ายเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ย่างไปเถียงครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง พ่อผมป๋าผมแต่ก่อนลาวเป็นอาจารย์ใหญ่ครับพี่น้อง สอนอยู่บ้านจะทงนี่แหละครับ สมัยแต่ก่อนบ่มี ผอ. เด้อครับ มีแต่อาจารย์ใหญ่ เพิ่นเป็นกรรมการห้ามมวยนำเด้อครับ แต่ก่อนงานวัดงานหยัง เป็นโฆษกนำครับพี่น้อง โฆษกมวยครับ นี่ครับพี่น้อง จากบริเวณสาไปนี่ฮอดปลายนาเลยครับ ฮอดหัวคาวบอยปลายนานี่คือเป็นผืนนาครับ แต่จากบริเวณหม่องปลูกหญ้ามันเป็นโพนอยู่ครับ หม่องสาไปพุ้นก็คือผืนนาหมดเลยครับ น้าโยถมเอาครับ นี่ครับพี่น้อง บริเวณสาครับ แต่สมัยน้าโยเป็นเด็กน้อย บ้านนี่บ่มีไฟฟ้าเด้ครับพี่น้อง สิเบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์ก็มีอยู่เครื่องเดียวครับ ของเฮือนน้าโยครับ ใส่หม้อแบตเตอรี่ครับ หนังจักรๆ วงศ์ๆ ก็เล่นกลางคืนเนาะครับเนาะ ขวานฟ้าหน้าดำนี่ครับ คนมาเต็มเฮือนเลยครับ เฮือนน้าโยจนเฮือนหักครับพี่น้อง ผู้ใดทันแน่เนาะขวัญฟ้าหน้าดำพี่น้อง ยามมื้อเช้าเพิ่นก็กิน เอาในบักขามมากินเนาะครับพี่น้องเนาะ เปลือกในบักขามเต็มตารางเลยนะครับพี่น้อง จนเฮือนน้าโยหักเลยครับ ต้นบักสีดาครับ แล้วก็มีบักนาว บักนาวประมาณห้าต้นครับ น่าจะเป็นแป้นพิจิตรครับพี่น้อง สานี่บ่ได้ปล่อยปลาครับ พอดีลุงเพิ่นไปเอาปลาลูกปลาชะโดมาลงครับ ลูกปลาชะโดมันใหญ่แล้ว มันต้องสูบออกก่อนครับ แต่ก่อนน้าโยกะปล่อยปลาเข็งชุมพรครับ แต่ก่อนนั้น เราต้องรอสูบออกก่อนครับ เราจั่งสิปล่อยปลา แล้วก็จับลูกปลาชะโดออกก่อนครับ จั่งสิสามารถปล่อยได้ครับพี่น้อง กับบริเวณสาครับ แนมไปพุ้นก็เป็นฟาร์มครับพี่น้อง นี่กับถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งครับ อีกมุมหนึ่งของฟาร์มครับ แชมป์ฟาร์มครับ กับบรรยากาศนะครับพี่น้องเนาะ มะม่วงเขียวเสวยครับพี่น้อง สีดาน่าจะเป็นพันธุ์กิมจูครับพี่น้อง แต่ก่อนปลูกบักนาวบ่มีทางเข้าครับพี่น้อง เก่งท่อมาแต่ปลายนาพุ้นครับพี่น้อง น้าโยมาเฮ็ดทางเข้าทีหลังครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ